สวัสดีชาว CRISIS ACTION ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับฟิวเทวนครนะครับ วันนี้เราจะมาตะลุยด่านผีกันนะครับ เป็นด่านผีโดยเฉพาะนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปตามล่าหาด่านผีกันเลยนะครับ ไม่ใช่ด่านนี้ครับ เราจะไม่เข้าด่านนี้ ด่านนี้ไม่ง่ายนะครับ ด่านนี้ก็ไม่หนุกครับ นี่ครับด่านนี้เลยครับ ไปเล่นด้วยเซ่นะครับ มาแล้วครับ เฮ้ย ไม่ใช่ปืนนี้ครับ ปืนนี้นะครับ นะครับ ผมไม่ได้เป็นผีนะครับเยเคเข้ามา นะครับ มันโง่นะครับ มันไปแล้วครับ ผมก็มาแล้วครับ โอเคครับ โล่งนะครับ บัคครับ นะครับ เยสเคครับ เอเคครับปั๊มขึ้นมาหาที่ตั้งป้อมก่อนนะครับโอ๊ย ไม่ทันนะครับ ปั๊บปั๊บมาทำไมนะครับ เมื่อกี้ไม่ทันจริงๆนะครับไปกันเลยนะครับไอ้เคสเป็นผีอะไรฟะนะครับสักเป็นผีอีกนะครับ ก็ต้องไปตามล่าคนนะครับอุ้ยมันเอาแก๊สวิ่งเข้าไปวะตบมันตบมันครับมันซื่อครับทุบนะครับหลอกมันให้โง่นะครับก็จะวิ่งมาอย่างนี้นะครับนะครับมึงจะยิงกูทำไมฟ้านะครับนะครับทุบทุบแล้วก็ตบนะครับใช้ฉลาดหน่อยนะครับตบในการตบนะ <laughs> ไปนะครับตะลุยดันผีกูเก็บเลือดก่อนเดี๋ยวเคลียร์การยาวนะครับพวกข้างบนนี่ครับเอ้าอะไรฟ้านะเว้ยอย่ายิงนะเฟ้ยอือหือแบบแบบ ล่อมันไว้ ล่อมันไว้นะฮะล่อมัน เดี๋ยวจัดการให้นะครับ จัดการตบแม่งเลยโอเคไป นะครับ ดู นะครับเหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวครับ ปุ๊บปุ๊บลอยหลังครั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 บ นะครับตอนกูต้องได้ได้นะครับหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปบั๊กกันต่อนะครับ ไม่มีต้องมีอุปสรรคในการบั๊กนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิมันจะถือปืนทำไม ถูกแล้วถูกแล้ว กูไม่เป็นก็ต้องมีใครเป็นสักคนไหมอ่ะ ที่ไม่อยู่ใกล้ๆผมนะครับ เดินตรงๆสิวะ นะครับเอออะไรวะเฮ้ยไม่ขึ้นเลย นะครับปั๊มนะครับ นะครับ ปั๊ม ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิด อีกนิด เยสโดนครับโดนตบครับ ใครฟะ โอ้โห กำลังขึ้นเลย นะครับ ก็ไปตบผีไอ้ตบคนเนี่ยนะครับนะครับ แล้วก็รอให้มันเหลือเลือดน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยวิ่งไปใส่ทีหลังนะครับแหมกูวิ่งอยู่ข้างหลังมึงเลย วิ่งหน้ามึงกูโดนฟันตายดินะ รอรอ รอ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 ตบห่างๆครับตบห่างๆครับตบห่างๆครับ โอ้โหไม่ได้แดกครับมีคนเอาไปแดกครับ โอเค โอ้อยู่ข้างบนนี่แม่งได้ขึ้นไวนะครับ ทำไมแม่งบังไม่ติดวะนะครับ ดูก่อน แม่งเดี๋ยวมาตบกูนะครับ เดี๋ยวมาตบผมนะครับ เรียบร้อยครับบั๊กสำเร็จนะครับ พอบั๊กได้บั๊กไว้ฮะมาอยู่มุมแล้วโอเคไม่ร่วงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผีตบไม่ถึงแน่นอนครับมาครับมา ไป ไปทำอะไรกันตรงนู้นนะเจ้าแดกไปแดกซะต้มครับ ตบใครวะนี่ครับ หนึ่งตัวครับล่องไปแล้วครับ โอ้โหขึ้นมาไม่ได้หรอกนะครับอย่าพยายามเลยนะครับ อือมันเดี๋ยวขึ้นมาก่อน ยิงให้ไส้แตกเลยนะครับ เจอกันลิงไงอย่าร้องนะครับ ไหนวะ อย่าเอ้า ทำอะไรอ่ะ หืม ตบไม่ถึงดอกครับ ยูฮูยูฮูกระโดดก็ได้เว้ยถ้าเกิดกลัวนะครับ ป้องกันไว้ก่อนครับ เอาระเบิดไปกินกันข้างล่างอ่ะฮะหิวเหรอ เฮ้ยกระโดดดิ โอ้โห แม็กหมดเย็ดขี้ แม่ลูกหมดนะครับลูกหมดนะครับแบบแบบ เอา อยู่ไหนฟะ เฮ้ยออกมาเซ่ อีกตัวมันไม่อยู่อ่ะไม่ไปตบกันแล้วตบทำไมฮะ ตบคนเดียวอะ ไหน ออกมาสิเฮ้ยครับอยู่มุมเนี้ยจะไม่โดนตบนะครับ ผมรับประกันนะครับ อุ้ยอุ้ยครับเจ็บนะครับ ครับลูกหมดนะครับแล้วก็จะใช้แม็กยิงแม่งเลยนะครับ ซาดิสไปล่ะเอาแม็กยิงผีอ่ะ ดูแล้วกันว่า จะตายไหม นะครับถ้าที่เห็นนะครับแรงไหมครับ เฮ้ยนะครับ ก็โดดไปเรื่อยๆโดดไป ตบได้ก็ตบดิแหน่ ใช่ตบได้นะครับ ก็จบไปแล้วครับดูดิจะได้คะแนนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาเล่นอีกครับ เพิ่งบักใกล้ตาเดียวมันไม่สะใจอะครับ โอ้โหได้พันสามมีพีครับได้เยอะนะครับ โอเคทำ quest อะไรสักอย่างนะครับใน clan นะครับ คุณนะครับ ready ครับ กดครับโอเคมา กดไวยิ่งมันนะครับบอกไว้ก่อน การลิ่งเช่นเดิมครับ โอ้โห นี่มันพระเจ้าเลยวะเนี่ยเกิดตรงนั้นเนี่ย มันพระเจ้าชัดๆพระเจ้าพระเจ้าเย็ดเคครับมาแล้วครับไวมากครับ เกิดตรงนี้เหมือนเกิดบนสวรรค์นะครับ ดูซ้ายขวานะครับ ดูครับตานี้จะไวกว่าเมื่อกี้ไหมครับ โอ้ยเฮ้ยเกือบเกือบตกนะครับเกือบตก โอเคแค่นี้ก็พอ ขยับมากจะตกนะครับ ใครบักวะ นะครับ ไม่ให้บักเฟ้ยบักได้ก็บักมานะครับ ผีอะนะครับ เฮ้ยผีหายครับ อย่าออกนะเว้ยผี กำลังมาเลยกำลังมาเลยครับไหนไหนช่วยช่วยยิงช่วยยิงนะครับ อ่าว้าช่วยยิงครับ โอ้โหใส่ลูกก่อนโอ้โหลูกแม่งมีน้อยว่ะเฮ้ย ไม่มันเลยนี่ไอ้เฮ้ย ไปแดกซะ เฮ้ยเอาแม็กหลอยแม่งเลยครับ เราเป็นพวกซาดิสนะครับวิปริตนะ รอให้มึงยิงลูกกันหมดก่อนนะครับเดี๋ยวกูช่วยนะครับช่วยปิดฉาก นะครับแล้วก็หลอยครับพวกหลอย มาดิมาดินะครับอย่าเดินนะครับเดินแม่งตกเลยครับ เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรตอนนี้ฮะ อย่างเช่นอันนี้นะครับมา โอ้ยลูกหมดเยสเคครับ โอ้โหแย่งทำไมฟ้าครับ โอเค ใช้แกลลิงนะครับมามามา มาอยู่ในมือซะดีๆนะครับ เน้นหัวครับเน้นหัวยิงเน้นหัว โอเค เก็บ นะครับแล้วก็ใช้แกลลิงสาดนะครับ <laughs> ตายเบยครับตายเบย ไฟตัวนู้นมีให้ตบไม่ไปตบมันตบตัวนี้บ้าเปล่า หลบตรงนั้นพ้นเหรอ นะครับเอ้ยยิงมัน เอส เค ครับตอนนี้ผมเป็นนะครับ เยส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 ครับจบตัวแค่ตานี้พอนะครับอัดแค่สองตาพอนะครับ เยสเยสนะครับ <laughs> ตบมาสิตบได้กระเด็ดเอานะครับอยากได้กระเด็ดเอานะครับเออ เยสเยส อีทอีทนะครับอีทไม่มีใครตบได้นะครับ อย่าหวังเลยนะครับฝันเถอะที่จะตบได้เราก็จะไปล่องทะเลกันนะครับ เดี๋ยวกระโดดไปมุมนู้นนะครับอ้าวคุยกระโดดไปไม่ทันนะครับ มามามาอยากฟันจัง นะครับอยากฟันจุงนะครับ ไปลุยกันเลยโอ้โหพระเจ้า พระเจ้าส่งให้มาเกิดตรงนี้อีกแล้ว ได้บั๊กนะครับ ผมก็บักได้ที่เดียวอะนะครับที่เดียวก็รอดได้นะครับ เอ้ยทำไมกระโดดไม่ขึ้นวะ เยส หุ้ย กูว่าแล้วไง ป้องกันไว้ก่อนนะครับโอเค โอ้ยวิเดียวครับได้นะครับ โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว เดินเดินมากเดี๋ยวตกอีกนะครับ อย่า มาเดี๋ยวเขาจะสังหารเองนะอุ้ยเฮ้ย เอาไปแดกซะ โอ้ยโดนอีก อยู่ไหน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  เอาแม็กดีกว่าเอาแม็กดีกว่านะครับ เฮ้ยมึงจะแย่งกูทั้งหมดเลยเหรอฮะ แบ่งมั่งก็ได้นะเฟ้ย เอาไปแดกก่อน รู้รู้ เฮ้ยขอตัวนี้ ขอเธออ้ายไม่ได้วะ อยู่ไหนอะ ขึ้นมานี่แล้วเอ้าลูกหมดนี่หว่า พ้นไหมวะเนี่ย น่าจะพ้นนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ เฮ้ยเรื่องมึงไม่ยุบเลยเหรอ ยิงไปต้องโอ้โห กี่แม็ก เดี๋ยวตบเลยฮะให้ตบ <laughs> ฮิวฮิว ตบไม่ได้เซ่นะครับ อุ้ยอะไรวะมึงไวจัง เดี๋ยวช่วยเฟ้ย มายังอ่ะ กูขอขอ ลูกนี้ขอ ให้ป๊าป๊าเธอนะ เฮ้ยขอเด้ ฮิวอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนออกมาออกมาเด้ เย็ดแค่ไม่ออกมาฟักทีฟะ ออกมาซิ ไม่ไหวแล้วนะเฟ้ยโอ้โหไอ้ห่าแม่งกระโดดลอยอากาศเฮ้ย คนเมื่อกี้แม่งคนเต็มเลยโอ้โหเกิดไกลซะด้วยนะครับแล้วจะเข้าไปทันไหมวะเนี่ย ครับแล้วก็มาจบแค่คลิปสุดท้ายนะตะลุยผีนะครับตะลุยผีครับ อย่าเป็นดีแล้วที่ข้าไม่เป็นผีอ่ะ นะครับดูซ้ายขวาให้ดีครับ ตั้งมุมตรง ฟุบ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 อาบอ้าเอ้ยไม่เด้งกลับทำไมฟ้า อุ้ยเยส ตกมาซะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟุบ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  โอ้ย แหมไม่อยากเดินแรงนะครับ อาฟูอาฟูอาฟู อาฟูอาฟู เอออายาอาเตอร์นะครับมา มา มุมนี้นะจ๊ะ เล็งไว้นะครับเดินอีกนิดนะครับถ้าเกิดเดินได้นะครับ อ้าว คนมาผีไม่มาเยส เมื่อกี้ใครปามาวะเมื่อกี้ใครปามา แถมให้ลุงแถมให้ลุง อู้โห นะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ นะครับอ้าวออกไปนี่หว่าเยสแค่ครับตาสุดท้ายครับ ทำไมแม่งยิงโดนแต่เกาะเลยวะไม่เข้าเลยนะครับ หรือว่ามันไกลเกิน อืมตาข้าเป็นผีนะใช่ไหมวะ กรุณาบอกข้าหน่อยนะ โอ้โหทำไมมันถูกอย่างเงี้ย หืมหืมหืมทำไมข้าทำนายถูกเนี้ยเจ้าอยู่ไหนเจ้าออกมาซะดีๆนะครับ เทคนิคการตบผีนะครับไม่มีอะไรยากนะครับเดี๋ยวผมจะตบแม่งให้หมดเลยนะครับ อยู่บนนี้ใช่ไหม อยู่บนนี้ใช่ไหม ใครตบวะ โอ้ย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 เรียกเรียกคิดว่าไม่เห็นเหรอ ครับ เอออยู่ไหนอีกตัวนึงครับไป ลุยมันลุยมันลุยมันเก็บเลือดก่อนครับเลือดจะหมด ขึ้นขึ้นไปอยู่ที่สูงเพื่อมองทุกอย่าง ว่ามีไหม เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ในรู Yes มีไหม จะไปหลบอยู่แถวไหนวะ แสงมันฟิงฟิงอย่างนั้นอะหลบที่ไหนไม่ได้ดอก ไม่มีนะครับ ดูให้ดีครับ ซ่องนี้ก็ไม่มีครับ ว่าซ่องนู้นแน่เลยว่ะ นะครับ ดูให้ดีนะครับ ฟึบเนี่ยครับ ผีต้องดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ทุกซอกทุกมุมทุกซอยครับ โอเค ไม่มีแล้วใช่ไหม ดูในรูครับ มีไหม โอ้ย เรียบร้อยครับ อ๋อ แสดงว่าหลุดนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าประมาณนี้ครับ นะครับ อัดคลิปอยู่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ได้พันสามนะครับ โอเค let's go นะครับ ก็จบ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เท่านี้ครับ เลื่อน ติ้ง นะครับ วันนี้ก็ขอกลับลาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็บ่ายแค่นี้ครับ โอเคครับ